ใครขับวะ
<laughs> ซิ่งไปเลย สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ ทันฝนหรือเปล่า อยู่กับทีมงานของ ป๋าแพะนะครับหรือว่าเจเรียมจัดให้นะครับผม วันนี้มาเกี่ยวกับโพดเนาะก็มาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันค่อนข้าง แรมเดือน <laughs> แต่ประมาณนั้นนะครับ เห็นว่าช่วงนี้ ชาวไร่ข้าวโพดก็โอดโอยกันนิดหน่อยนะเพราะว่ามี การนำข้าวโพดเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านของพวกเรานะครับ ราคาก็ล่วงมานิดนึงประมาณเกียนละ พัน หน่อยๆนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า เราก็ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ต้องอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ก็เน้น นำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับ ถ้าส่งออกอย่างเดียวก็ เราก็ยังไงล่ะอยู่ไม่ได้ ต้องนำเข้าด้วยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ มาเลย แปซิฟิก339นะครับผม คันนี้ก็ ต้นจะต่ำๆหน่อยนะครับ ก่อนเกี่ยวก็หยอดโซ่สักนิดนะครับ ฮีโน่ JO 8C นะครับผม โอ้ อันนี้ได้ กี่ปีแล้ววะเนี่ย2 ปี21 22 2 ปีแล้วนะครับ ราคาน้ำมันขึ้นมาขนาดนี้ไม่รู้นะว่าเกี่ยวไร่ละเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามป๋า น่าจะมี600นะครับ ข้าวโพดไหลดีหรือเปล่า ยังไม่ออกมานะ อาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนั้นฝนเยอะนะครับช่วงที่ข้าวโพดกำลังเล็กๆนะครับ ฝนตกทุกวันนะ ไหลไปแล้ว โอ้ใช้ได้นะครับ ราคาก็โอเคนะประมาณ 13,500 นะครับ 13.5 ต่อเกวียน หรือว่าถ้าเป็นกิโลก็น่าจะประมาณ9 บาทนะครับ ข้าวโพดไหลดีอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลยแหละ แต่ว่าไร่หนึ่งไร่ละเกียนก็เป็นบางแปลงนะครับที่ว่าจะได้นะ จะไม่เหมือนช่วงหน้าแล้ง ถ้าหน้าแล้งนี่ อย่างขี้เหร่ขี้เหร่คือไร่ละเกียนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ละ ไร่ละตันตันหนึ่งก็ ถือว่าอยู่ได้นะครับ ค่าเกี่ยวก็600 บาทนะครับต่อไร่เพราะว่าปีนี้น้ำมัน ขึ้นมาเยอะนะครับ ขึ้นมาลิตรละ5 บาทแล้วเนาะ35ไปแล้วเห็นบอกว่าจะไม่หยุดด้วยนะ สำหรับข้าวโพดวิสันก็อันนี้ได้อยู่นะครับพอได้เล็มอยู่นะ ที่ว่าหยอดบนร่องนะครับ แต่ว่าฝนมันทิ้งช่วงนานแล้วเนี่ยให้น้ำมันต้องเปิดไหลไปตามร่องนะครับ จะให้น้ำยากหน่อย จะไม่เหมือนสายน้ำหยด สายน้ำหยดคือ ติดเครื่องก็ปล่อยไปเลยนะเพราะว่าเราเดินระบบน้ำมาไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เดินระบบน้ำมาไว้มันก็ต้องแบกแป๊บมาวางไว้ที่หน้าร่องน่ะ อันนี้ผมไม่ได้แบกแป๊บมาไว้ ก็เลยให้น้ำลำบากนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาผมก็ยังไม่ได้ให้น้ำสักครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ออกฝักแล้วหว่านปุ๋ยก็ ยาก ต้องใช้โดรนนะครับหว่านเพราะว่าข้าวโพดมันสูงท่วมหัวแล้วคนก็ไปหว่านไม่ได้นะครับ ดีอย่างเสียอย่าง โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ